สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็เข้ามาดูเต็นท์นะครับ แล้วก็ได้ซื้อมาอีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นเต็นท์ครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ขนาดนะครับสามเมตรเก้าสิบห้านะครับ คูณสองเมตรแปดสิบนะครับ แล้วก็สูงเมตรเก้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกางดูให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับคลี่เต็นท์ออกมานะครับ ให้เป็นรูปลักษณะนี้นะครับ จัดรูปแบบนะครับ ให้เป็นลักษณะนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ พร้อมที่จะดึงขาออกและกางออกไปนะครับการกางเต็นท์แบบเร็วนะครับ Instant หรือ Auto นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าขาข้อต่อเนี่ยอาจจะมีการชำรุดได้นะครับ ต้องค่อยๆดึงนะครับ ตรงนี้เราต้องใจเย็นๆนะครับ ขาข้อต่อมีทั้งหมดหกขานะครับ เราดึงให้ตึงแล้วก็ค่อยๆยืดมันออกมานะครับ โดยมันจะมีตัวล็อกนะครับ ที่จุดสีเหลืองๆนะครับยกขึ้นทีละข้างทีละข้างนะครับ จนมารูปแบบลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาตรวจนะครับ ตะขอนะครับ สำหรับเกาะเสาหลังคานะครับ มุมต่างๆนะครับ ว่าตัวล็อกหรือตัวยึดเนี่ย ได้เกาะเสาหลังคาครบไหมนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ทีละจุดทีละจุด สำคัญเลยนะครับ คือกางมาแบบไหนนะครับ ตอนเก็บก็เก็บแบบนั้นนะครับ ดูนะครับ จุดยึดต่างๆนะครับ เขาจะยึดไว้นะครับ ตอนถอดตอนกางเนี่ยไม่ไม่ครบทุกจุดนะครับ มันจะมีจุดที่สำหรับว่างเว้นไว้นะครับ เราก็จำนะครับ รูปแบบนะครับ ตอนกางครั้งแรกนะครับ ตอนเก็บก็เหมือนกันครับ ถอดมันออกมานะครับ ตัวยึดนะครับ แล้วก็จะคืนสู่สภาพเดิมทุกอย่างนะครับ เต็นท์ก็จะไม่เสียหายและชำรุดนะครับ รุ่นนี้ตามสเปคนะครับ เขาให้มาความยาวที่ สามเมตรเก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็กว้างนะครับ สองเมตรแปดสิบ นะครับ สูงเมตรเก้าสิบ นะครับ แต่พื้นที่ใช้สอยข้างในเนี่ยไม่น่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ท่านผู้ชมชมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเต็นท์รุ่นนี้นะครับ ภายในจะมีสองสีนะครับ ภายในสีเงินนะครับ กับภายในสีดำนะครับ ภายในสีดำ Dark Room นะครับ จะราคาสูงกว่านะครับ ภายในสีเงินนะครับ อีกประมาณ สี่ร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วแต่บริษัทนำเข้านะครับ จะกำหนดราคาเท่าไหร่นะครับตะขอมุมหลังคาเขาก็ไม่ได้เกาะมาเห็นไหมฮะ เราก็จำไว้นะครับว่าเขาถอดจุดไหน ต่อตอนเก็บตอนเก็บนะครับ เราก็ดึงจุดพวกนี้ออกด้วยนะครับ เพื่อนะครับไม่ให้เต็นท์เนี่ยเกิดการชำรุดในการเก็บนะครับ จำรูปแบบให้ดีนะครับ ตอนกางมาแบบไหนตอนเก็บก็เก็บแบบนั้นดูแล้วข้างบนนะครับ จะระบายความร้อนค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเป็นตะข่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้นะครับอากาศเนี่ยโฟลว์มากนะครับในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ใช้สอยด้านในนะครับ เขาบอกมาว่านะครับตามสเปคนะครับ สามเมตรเก้าสิบห้า ผมวัดจริงๆนะครับ ได้ที่นะครับ สามเมตรแปดสิบ นะครับ ความยาวนะครับ ความกว้างนะครับ ได้ที่ สองเมตรสี่สิบ นะครับ ความสูงได้ที่เมตรแปดสิบ นะครับ ช่วงความสูงนะครับ ขนาดเมตรแปดสิบนะครับ ถึงเมตรแปดสิบห้านะครับ ตัวนี้จะอาการเกิดคอนเดนซ์หรือมีละอองน้ำนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่านะครับเต็นท์น่ะเป็นตะข่ายระบายความร้อนนะครับ สำหรับ inner ด้านในนะครับ สำหรับ outer ด้านนอกนะครับครับ เป็น flysheet เดี๋ยวเราไปดูกันข้างข้างนอกต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ดูตรวจทุกจุดนะครับ ในการผลิตเต็นท์อันนี้นะครับ ว่ามีนะครับ รอยรั่วหรือตะไคร่นะครับ เป็นรูหรือเปล่านะครับ อันนี้มาตรวจมางานพร้อมๆกันนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นประตูที่สองนะครับสำหรับทางออกนะครับ ตัวนี้จะมีสองประตูนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกันนะครับ จะเอาด้านไหนขึ้นหน้า จะเอาด้านไหนขึ้นหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ สะดวกมากนะครับ ตัวตะข่ายดูแล้วแล้วก็สำหรับผ้า inner ที่ปิดประตูนะครับ ก็สมบูรณ์ดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตะข่ายนะครับ หน้าต่างนะครับ เห็นไหมฮะ ช่องระบายอากาศนะครับ มุมหลังคา มุมจั่วหลังคานะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับ สะดวกสบายมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ การเก็บงานด้านมุมนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สมบูรณ์ปกติดีนะครับ ตะข่ายไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ นะครับ ตะข่ายมุ้งนะครับ ก็สมบูรณ์ดีนะครับ สมบูรณ์ดีทุกจุดเลยนะครับ มีตะขอนะครับสำหรับแขวนม่านนะครับ แล้วก็ตะขอนะครับสำหรับแขวนนะครับ ตะเกียงให้ด้วยนะครับ ข้างในนะครับ ค่อนข้างโปร่งโล่งสบายนะครับสำหรับนะครับเมืองไทยนะครับ อากาศร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะโฟนะครับ ด้านบนมากนะครับ นี่ตอนนี้ผมกั้นห้องแล้วนะครับ เป็นเต็นท์สำหรับสองห้องนอนนะครับ ความกว้างแต่ละห้องนะครับ กว้างเมตรเก้าสิบนะครับ แล้วก็ยาวสองเมตรสี่สิบนะครับ สามารถนะครับลงเตียงลมนะครับ เตียงลมอัตโนมัติเนี่ยนะครับ หกฟุตนะครับ คูณสองเมตรนะครับ ได้ทั้งสองห้องเลยนะครับ ลงทั้งห้าฟุตและหกฟุตได้ทั้งสองห้องนะครับ ถ้าเกิดมาสองครอบครัวนะครับ ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากนะครับการใช้สอยภายในห้องนอนนะครับ ทั้งสองห้องนะครับ เขาเคลมมาว่านะครับ พื้นนะครับ กันเมตรได้ สามพัน มิลลิเมตรนะครับ ส่วน outer นะครับ ข้างนอกนะครับ หรือ flysheet นะครับ เขาเคลมว่ากันน้ำได้ สองพัน มิลลิเมตรนะครับสำหรับน้ำหนักเต็นท์นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่นะครับ สิบเจ็ด กิโลนะครับ ก็มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบากว่านะครับ ของบางยี่ห้อนะครับ น้ำหนักวิลเลจสิบสามนะครับ ส่วนมากจะ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ แต่ตัวนี้เบากว่านะครับ ถึง ห้า กิโล น้ำหนักแค่ สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ แบกนะครับ หรือยกนะครับ ก็จะสะดวกสบายมากกว่านะครับ ตอนนี้การกางก็สมบูรณ์แล้วนะครับ เหลือแต่นะครับ ตอกหมุดลงไปนะครับ ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ด้านในนะครับ inner และเสานะครับ จำนวน หก ตัว ข้างนอกนะครับ ก็ จะตอกหมุดอีก หก ตัวนะครับ เพื่อยึดกันลมนะครับ ทำให้เต็นท์เนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เต็นท์จะออก และเข้านะได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ตัวจบ ของใครบางคนนะครับ ที่กำลังดูเต็นท์ครอบครัวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักไม่มากนะครับ แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ทั้งคุณสมบัตินะครับ แล้วก็การออกแบบนะครับ ก็ เป็นแนวทางของ Village สิบสาม นะครับ โดยทั่วไปนะครับ Village สิบสาม เนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ท่านจะ ชอบแบบไหน ยี่ห้อแบบไหน นะครับ ลองเลือกดูนะครับ แต่ผม มีตัวจบแล้วก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าต้องไปลองกางดูนะครับ ว่าเจอฝนเป็นยังไงนะครับ เจออากาศหนาวเป็นยังไงนะครับ อากาศร้อนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดู อี พี ต่อไปนะครับ ติดตามกันดูนะครับ กดติดตามแล้วกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าผมจะพาท่านไปเที่ยวแถวแถวสระบุรีนะครับ ไปเล่นน้ำกระโดดน้ำกันนะครับ กดติดตามและกดถูกใจไว้นะครับ แล้วเจอกันครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ <laughs>